สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เมื่อ EP สองห้าเก้า เราได้พูดถึงความสำเร็จของผู้หญิงหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเก๋ น้องอีฟ หรือว่าพี่น้อยนะ ที่ประสบความสำเร็จในอเมริกา ตอนนี้หลายคนก็พอหลังจากเทปนั้นออกไปใช่ไหม ก็มี feedback กลับมาดีมาก เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงเปิดเทอมพอดีเลย เป็นฤดูกาลเปิดเทอมหลายคนก็ไปเรียนภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยากจะอัปเดตชีวิตของเขาเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนด้วยเริ่มจากคุณโอก่อนนะคะ ตอนนี้คุณโอไปเรียนภาษาอังกฤษ อี เอส แอล ระดับ Intermediate นะ ความใฝ่ฝันของคุณโอคืออยากเป็นสจวตค่ะ เมื่อเรียนจบ อี เอส แอล แล้วเขาก็จะไปลองสมัครสจวตดูนะคะ แล้วก็น้องน้ำจากแคลิฟอร์เนียตอนนี้อยู่ที่ Advanced Level ค่ะ ก็คือระดับสูงแล้วนะคะ น้องมายาจากเนบราสกาคนนี้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นช่างเสริมสวยค่ะ ตอนนี้เธอเรียนระดับ Advanced Level ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ได้งาน Part Time นะคะ ทำงานเป็นช่างแต่งหน้าอยู่ที่ Sephora เป็น Part Time นะคะ แล้วเธอบอกว่าเรียนจบแล้วเดี๋ยวก็จะไปสมัครเรียนต่อเป็นช่างเสริมสวยเพื่อเอา license นะคะ แต่ว่ามายานี่น่ารักมากเลยท่านผู้ชม เพราะว่าเธอไปเรียนเนี่ย เธอแต่งชุดนักเรียนไปด้วยนะ คือยูนิฟอร์มอะใส่ชุดขาวนะ กระโปรงน้ำเงิน แล้วก็มีผูกโบนะสะพายเป้ แล้วก็เธอบอกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย วันหนึ่งต่อสัปดาห์เธอจะใส่ชุดพื้นเมืองไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นคนเชียงใหม่ ก็จะใส่ชุดเมืองเหนือไปโรงเรียนด้วยนะคะ เป็นการ present แล้วก็น้องเก่งนะ ตอนนี้อยู่ที่ระดับ Advanced Level ด้วยเหมือนกันนะคะ บอกว่าสิ้นเดือนนี้จะลาออกจากร้านอาหารแล้วพี่ เพราะว่าได้งานไปทำบริษัท food chain ของเวียดนามนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องไปทำอะไร แล้วก็คนสุดท้ายคือคุณเก๋อยู่ระดับ Advanced Level แต่ว่าของคุณเก๋เนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคุณเก๋บอกเธอมีลูก แล้วก็ต้องส่งลูกไปโรงเรียน แต่เธออยากเรียนมากเลย ก็เลยหาหนทางค่ะ สุดท้ายก็ได้เรียนผ่าน Zoom Link นะคะ ซึ่งตรงนี้เรียนผ่านออนไลน์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ก้าวผ่านข้อแม้ไปได้ว่าหลายคนชอบมีข้อแม้ว่าแบบฉันมีลูกฉันไปไม่ได้ ไม่มีเวลาโน่นนั่นนี่นะ อย่างกรณีของคุณเก๋นี่บอกว่าเธอเรียนผ่าน Zoom เลยนะคะ ต่อให้ไปไม่ได้ก็อย่างน้อยได้เรียนออนไลน์ก็ยังดีแล้วทุกคนก็มี feedback ที่ดีกลับมาหมดเลยนะ บอกว่าไปโรงเรียนแล้วมีความสนุกนะ ได้เจอเพื่อนได้เจอคุณครู มันทำให้เรานึกถึงพี่รัตดานะ พี่รัตดาเนี่ยเราเจอแกเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วนะคะ แกแต่งงานกับฝรั่งก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เราก็เลยบอกพี่รัตดาไปเรียนภาษาอังกฤษเด็ก แกก็ไปนะ แล้วมันมีอยู่วันนึงแกถามว่าเฮ้ยบีเขาให้ present เกี่ยวกับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมของประเทศตัวเองอ่ะ เพราะในห้องมันจะมีเด็กหลายๆประเทศมาเรียนใช่ปะ จะ present อะไรดีอ่ะ จะพูดเรื่องอะไรดี เราก็พูดแบบส่งเดชไปบอกว่าอ๋อพี่มีชุดไทยปะล่ะ พี่ก็แต่งชุดไทยแล้วก็ตำส้มตำแจกมันที่ห้องไปเลยละกันง่ายๆ ปรากฏว่าแกทำจริงเว้ยท่านผู้ชม แก วันก่อนที่จะไป present เนี่ยแกเตรียมข้าวเหนียวนึ่งไว้แล้วและแกก็ทำไก่ย่างไว้ก่อนล่วงหน้านะคะวันจริงแกแต่งชุดไทยไปเลยค่ะตั้งโต๊ะทำส้มตำไทยแล้วก็แกก็เริ่มอธิบายส้มตำของแกนะใส่ไอ้หนูไอ้นั่นไอ้นี่แล้วก็ present ไปวันนั้นก็เลยทั้งห้องได้กินส้มตำไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียวจากประเทศไทยแล้วก็แกส่งวิดีโอมาให้ดูด้วยปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จมากเลยเพราะแกมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆในห้องตื่นเต้นเพราะมันเป็นการ present จริงๆเลยไงมันไม่ใช่เหมือนการแบบว่า โอเคเอารูปภาพของประเทศตัวเองมาติดแล้วก็บอกว่ามีโน่นนั่นนี่ให้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแกบอกว่ามันเป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่งที่แกรู้สึกว่าแกเป็น somebody นะตอนนี้ก็คือทุกคนรู้จักอาหารไทยแล้วก็เริ่มเหมือนกับสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้มากขึ้นนะคะก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะแล้วอาจจะเป็นกำลังใจให้คนอื่นที่กำลังคิดว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีอะไรประมาณนี้เนี่ย feedback เขาได้กันมาดีทั้งนั้นเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเพราะว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันเริ่มต้นค่อนข้างที่จะใช้เวลาแต่ถ้าคุณได้แล้วคุณจะได้ไปเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจั่วหัวข้อว่าบุญคุณต้องใช้กี่ชาติถึงจะหมดนะมันเป็นเรื่องราวของพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะเคยแต่งงานที่ไทยมาแล้วแล้วก็เลิกกับสามีที่ไทยนะมีลูกติดมาคนหนึ่งก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะตอนนั้นเธอก็ไปเจอกับสามีคนไทยเหมือนกันที่เป็น ยู เอส Citizen นะน่าเขาน่าจะไปเที่ยวที่นู่นหรือไปเจอกันทางออนไลน์ไม่แน่ใจจะไม่ได้ละ ตอนนั้นผู้ชายอายุหกสิบหกนะคะเธออายุสี่สิบกว่า ตอนนั้นผู้ชายมีรายได้อยู่ทางเดียวนะคะคือทาง Social Security ก็คือเงินประกันสังคมที่เขาได้มาเนี่ยเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญซึ่งไม่ได้มากนะผู้ชายเกษียณแล้วนะคะซึ่งเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญที่ได้เนี่ยเราเข้าใจว่าสมัยที่เขาทำงานแปลว่าเขาเสียภาษีน้อยเพราะว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญถ้าคิดเป็นเงินไทยมันน้อยมากมันเท่ากับเดือนละ สามหมื่น กว่า สามหมื่น กว่าบาทมันไม่ได้เยอะนะท่านผู้ชมสำหรับถ้าคนที่ทำงานแล้วเสียภาษีที่นี่เยอะๆอ่ะเวลาที่เขาได้ตอนเกษียณแล้วอ่ะเขาจะได้เยอะกว่านั้นเยอะนะคะแปลว่าคนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ได้มากทีนี้ผู้ชายคนนี้ ก็ทำการแต่งงานกับเธอนะคะโดยให้ทำสัญญาก่อนสมรสซึ่งพี่เขาไม่ได้ส่งมาให้เราอ่านแต่พี่เขาเล่าว่าในสัญญาก่อนสมรสนั้นน่ะก็คือมีการแยกค่าใช้จ่ายหรือว่าแยกเงินกันชัดเจนว่าบ้านที่เป็นบ้านของเขาจะเมื่อเขาตายแล้วเนี่ยจะเป็นของลูกสาวเขานะคะเพราะเขาเคยแต่งงานมาก่อนด้วยเหมือนกันแล้วก็เงินเก็บสะสมที่เขามีทั้งหมดก็จะเป็นของลูกสาวเขานะเขาจะยกให้ลูกสาวเขาและพี่ผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะก็คือเป็นการเซ็นล่วงหน้าไว้ก่อน ทีนี้พี่ผู้หญิงคนนี้มาอเมริกานะคะ เธอก็ไปหารายได้ด้วยตัวของเธอเอง เราเข้าใจว่าเธอทำร้านเสริมสวยหรือร้านนวดนะจำไม่จำไม่ได้ละ แต่เธอมีรายได้ประมาณเดือนละ สามพันห้าร้อย นะคะ เธอก็เริ่มที่จะส่งให้ลูกเธอที่เมืองไทยนะคะ โดยโดยเธอส่งทุกเดือน คนที่ส่งให้ก็คือลุงสามีเธอเนี่ยแหละเป็นคนส่งให้นะคะ แล้วเขาก็จดจดบันทึกทุกเดือนเลยว่าเธอส่งให้เท่าไหร่นะคะ แต่งงานกัน เจ็ดแปด ปีเนี่ยเขาจดทุกเดือน แล้วก็ ในระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาทวงบุญคุณพี่ผู้หญิงคนนี้ตลอดนะคะ โดยจะใช้คำพูดจาที่หยาบคายนะคะ เขาจะพูดประมาณว่ามึงมาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะกูนะ ถ้าไม่มีกูมึงก็ไม่มีโอกาสจะมาอยู่ที่นี่ มาใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็มาหาเงินส่งลูกมึงนะ อันที่สองก็จะเป็นลักษณะของการที่ทำอะไรไม่ถูกใจก็จะบอกว่าอีควายโง่ โง่อย่างมึงทำอะไรได้อะไรประมาณนี้จะจะดูถูกความ ของเธอตลอด แล้วก็สุดท้ายมักจะพูดว่าคนอย่างมึงไปไหนไม่รอดหรอกถ้าไม่มีกู ยังไงมึงก็ต้องอยู่ได้ มึงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกูจะประมาณสามเรื่องประมาณนี้แล้วพี่เขาบอกว่าเป็นคำหยาบที่หยาบมากกว่านี้อีก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งทวงบุญคุณว่าที่มาได้ก็เพราะเขาสองพี่เขาโง่ไม่มีสติปัญญานะทำอะไรก็ไม่ดี และก็สามก็คืออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแกนะคะ ล่าสุดปัจจุบันเนี้ยลุงคนนี้อายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ เริ่มที่จะเล่นไลน์เล่นแชทกับผู้หญิงที่ไทยแล้วนะพี่เขาบอกมาแล้วลุงก็เลยบอกว่าตอนนี้อยากจะกลับไปอยู่ไทยสักปีละสาม หกเดือนแล้วก็อยู่ที่เนี่ยหกเดือนนะคะแล้วลุงก็เริ่มที่จะขอหย่า โดยแกเริ่มบอกว่าไอ้เงินที่เธอส่งลูกเธอ เจ็ดแปด ปีเนี่ยฉันจดไว้หมดแล้วว่าฉันเธอส่งไปเท่าไหร่ ตอนที่หย่าเนี่ยเธอจะต้องคืนเงินเนี่ยให้กับฉันพี่เขาก็บอกว่าเฮ้อมันเป็นเงินที่เป็นเขาหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงนึกออกปะอีลุงนี่บอกว่าแต่เงินนี้มันเป็นเงินของบ้านเธอเอาเงินของบ้านไปส่งให้ลูกดังนั้นเธอต้องเอาตอนหย่าเนี่ยเธอต้องคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เธอส่งให้ลูกอะกลับคืนมาให้ฉัน เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ่อ เอาเอาเอาทีละ concept เอาทีละ concept ดีกว่านะพี่นะแล้วพี่เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นทุกข์ว่า เฮ้ยเออเราต้องคืนเงินให้เขาหรือเปล่าแล้วตัวพี่เองเนี่ย ถ้าเกิดจะหย่าเขาออกไปแล้วจะต้องยังไงเพราะว่าเขาทวงบุญคุณพี่ตลอดเลยอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันแรกเลยเราพูดถึง concept ของคำว่าของคำว่าบุญคุณก่อนนะถ้าแปลตามแบบพจนานุกรมมันก็จะแปลว่าความช่วยเหลือเกื้อกูลนะบุญคุณคือความช่วยเหลือเกื้อกูลที่มีคนดีหรือว่าคนที่เขาทำให้กับเรานะคะก็คือความดีที่เขาทำให้กับเราแต่ถ้าเป็นตัวเราเองแปลให้ตัวเองนะเราจะถือว่ามันคือคุณงามความดีที่คนคนนั้นทำให้กับคนอื่นแล้วมันเกิดเป็นผลบุญอาจจะเป็นบุญในใจเขาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเลยใช้คำว่าเป็นบุญคุณ นะคะ ส่วนกตัญญูกตเวทิตามันคือความรู้สึกซาบซึ้งใจที่เรารู้สึกว่ามันมีคนช่วยเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทน ซึ่งคอนเซปต์นี้ส่วนใหญ่มันจะมีในชาติเอเชีย แล้วก็มีในพุทธศาสนาด้วย แต่ถามว่าฝรั่งมีไหมฝรั่งมีนะ ฝรั่งจะเป็นลักษณะของมันไม่ได้มีคำแปลตรงๆ แต่มันเป็นความรู้สึก appreciation คือความรู้สึกว่าซาบซึ้งใจเวลาที่มีคนช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วฝรั่งเวลาที่เขาตอบแทนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอาจจะไม่ได้ณวันนั้นมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่เขาจะตอบแทนคนคนนั้นได้ แต่วันใดวันหนึ่งที่เขามีโอกาสหรือว่าเขาเติบโตขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ฝรั่งจะใช้วิธีตอบแทนให้กับสังคม ที่เขาเติบโตมาหรือว่าตอบแทนให้กับเรื่องราว story ที่เขาเคยได้รับมา อาจจะไม่ได้แบบตรงๆกับคนที่เคยช่วยเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ที่คนไทยทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะ ทีนี้มาถึงคอนเซปต์ของคำว่า family family คือความเป็นครอบครัว การที่เราจะแต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนอกเหนือจากความรักความพอใจแล้วเนี่ย มันคือการที่เราจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ถ้าคุณมีความทุกข์เราก็มีความทุกข์ไปด้วย คุณมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยไปในทุกสถานการณ์นะคะ มันคือความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ คุณช่วยฉัน ฉันช่วยเธอ เพราะนี่มันเป็น family เราถือว่าเป็น family ก็คือคนคนเดียวกัน ถูกไหมคะ มันคือหนึ่งในมุทิตาจิต หมายความว่ามันเป็นหนึ่งในเอ่อเขาเรียกพรหมวิหารสี่ ความมีมุทิตาจิตของการเป็น family ก็หมายความว่าเรา happy เรามีความปรารถนาดีที่จะให้คนเราเอ่อเวลาที่เขาได้ดี เราก็มีความสุขกับคนที่เราอยู่ด้วยนะคะ อันต่อมาคือเราอยากจะให้เขามี better life หมายถึงว่าต่างคนต่างช่วยกันให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ โดยมากก็ family ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่เรามาดูอีกคอนเซปต์หนึ่งคอนเซปต์ของนักลงทุนนะ นักลงทุนเนี่ยเขาไม่ช่วยอะไรใครฟรีๆ สิ่งที่เขาช่วยลงไปมันเป็นการลงทุนเพื่อให้ได้ผลประโยชน์อันสูงสุดกลับคืนมาคำถามของเราก็คือว่าในปัจจุบันเนี้ยที่พี่อยู่กับสามีมา เจ็ดแปด ปีอะตกลงมันเป็น Family หรือมันเป็นเรื่องของ investment มันเป็นเรื่องของการลงทุน เพราะซาวดูแล้วมันน่าจะเป็นอันนี้มากกว่า เดี๋ยวเราจะมา break down ให้พี่นะ อันดับแรกเลยก็คือการอยู่ร่วมกันของทั้งสองคนเนี่ย คุณมีความสุขหรือเปล่านะ เพราะทุกคนขอให้จำไว้เลย ทุกคนมีสิทธิ์มีความสุขในชีวิต อันนี้ขอให้แบบ mark ไว้เลย แต่ถามว่าณวันนี้ Family ของพี่เนี่ย มันมี happiness อยู่ในนั้นไหม คำตอบแล้วว่าไม่มี เพราะอะไรรู้ป่ะ คนนึงตื่นขึ้นมาเพื่อจะมาด่าอีกคนนึงว่าอีควายมึงโง่ มึงทำอะไรไม่เป็นนั่งทวงบุญคุณเขาทุกวันเนี่ยถามว่าตื่นมาแล้วด่าคนอื่นเนี่ย คนนั้นมีความสุขไหม อันต่อมาคืออีกคนฟังเนี่ยฟังทุกวันเขามีความสุขกับสิ่งนี้ไหมอ่า family ของพี่เป็นอย่างนี้นะ อันที่สอง การที่คุณดูแลเขา นะการที่เขาคือเขาบอกว่าเขาจดไว้หมดเลยพี่เขาบอกเขาจดไว้หมดเลยว่าส่งเงินไปให้ลูกเนี่ยต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่พี่ต้องชดใช้แทนคืนมาโอเค แล้วเวลาที่พี่อยู่กับเขาเนี่ยพี่ได้จดไว้บ้างหรือเปล่าเช่น ค่าน้ำค่าไฟอาจจะช่วยกันออกนะเพราะเราถามด้วยว่าค่าอาหงอาหารใครเป็นคนทำพี่บอกพี่เป็นคนทำอาหาร แล้วในการซื้อของเข้าบ้านมามันจะต้องมีพวกค่า อาหารมันจะต้องมีพวกน้ำยาสระผมน้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยพี่จดไว้บ้างหรือเปล่าอะทำไมพี่ไม่จด อ่ะฮะต่อมาเรื่องของ cleaning พี่ก็เป็นคนคลีนบ้านให้เขาในระหว่างที่อยู่บ้านด้วยกันพี่ก็ดูแลเขา เวลามีเซ็กส์เขาอยากได้อันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะพี่ก็ให้เขาไม่ใช่หรอคือแทนที่เขาต้องไปจ่ายข้างนอกพี่เขาก็ได้จากพี่เพราะมันคือ family มันเป็นผัวเมียถูกปะ ต่อมาคือเวลาที่ไปหาหมอหาหมอเนี่ยใครเป็นคนดูแลก็พี่หมดไม่ใช่หรอทำไมพี่ไม่เห็นจดเลยและทำไมอีกฝ่ายนึงจดทุกบาททุกสตางค์เลยมันคืออะไร มันคือนี่แล้วนักลงทุนแล้ว แต่ตัวพี่เองพี่มองเขาเป็น family ถูกป่ะพี่ถึงไม่ได้จดนี่มันคนละมองคนละมองต่างมุม ต่อมาก็คือว่า เออ เขาบอกว่า พี่จะต้องเอาเงินไปคืนเขานะเขาบอกว่าพี่ต้องเอาเงินไปคืนเขาอันนี้เรายังไม่เห็นสัญญาก่อนสมรสแต่เราบอกเลยว่าลุงถ้าลุงจะใช้วิธีนี้นะเราบอกพี่เขาเลยว่าไปตั้งทนายมาเลย นะแล้วค่าทนายอย่างไม่ต่ำกว่า สามพัน เหรียญลุงมีรายได้แค่เดือนละพันกว่าบาทเนี่ยนะพันกว่าดอลเนี่ยนะเท่ากับถ้าลุงจะไปเรียกทนายลุงก็ต้องไปกินแกลบไปอีกประมาณสามเดือนเพื่อจะมาสู้กับสิ่งเนี้ยแล้วเราว่าไม่ชนะด้วยบอกให้นะบอกพี่เขาเลยว่าเราบอกพี่เลยว่าไม่ต้องจ่ายถ้าลุงอยากได้มาฟ้องเอากับเรื่องปัญญาอ่อนเรื่องนี้นะคะอีกอันหนึ่งก็คือ ที่ลุงยังออกไปแชทไลน์หาจะหาเมียใหม่เพราะตอนนี้เขาเริ่มคุยกับเด็กสาวแล้วเขาบอกเขาอยากได้เด็กๆเพราะพี่พี่ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วไง แต่พี่อย่าลืมนะ ว่าพี่เสียโอกาสหรือเปล่าเพราะตอนที่พี่เจอเขาพี่อายุสี่สิบกว่าตอนที่พี่เจอลุงคนนี้พี่เสียโอกาสที่จะได้ไปเจอคนดีๆคนอื่นๆด้วยหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะว่า พี่ไม่ได้เลือกคนอื่นไงพี่บังเอิญมาเลือกเขาถ้าพี่เลือกคนอื่นพี่อาจจะเจอผู้ชายที่ดีกว่านี้ก็ได้ who knows ถูกปะมันเป็นการเสียโอกาสตั้ง เจ็ดแปด ปีและเขายังมีสิทธิ์ที่จะออกไปหาความสุขในชีวิตเขาได้เลยอ่ะเขาไปแชทกับผู้หญิงที่เมืองไทยอ่ะแล้วทำไมตัวเองถึงจะไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปหาความสุขของตัวเองได้ นะดังนั้น เราถึงได้บอกกับพี่ว่าเฮ้ยพี่ตั้งสติคิดให้ดีว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันคือนักลงทุน สิ่งที่ลุงเขาทำกับพี่มันคือนักลงทุน ดังนั้นถ้าเป็นนักลงทุนแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของบุญคุณมันไม่ได้ เพราะพี่ใช้ไปหมดแล้วกับผลประโยชน์ที่มี คือหนึ่งอยู่บ้านก็คลีนบ้านให้ ทำอาหารก็ทำให้นะ จะนอนด้วยก็นอนให้ ไปหาหมอพี่ก็เป็นคนดูแล เรื่องข้าวของในบ้านพี่ก็ช่วยจ่าย แล้วลุงมีรายได้เดือนละพันหนึ่งเราถามว่าให้อะไรพี่บ้าง พี่บอกเขาไม่เคยให้เลย พี่เป็นคนไปออกไปหาเงิน มาเลี้ยงตัวเองแล้วก็เป็นคนส่งลูกเอง คนที่มีบุญคุณกับคนจริงๆ และช่วยเหลือคนจริงๆนะ เขาจะไม่ทวงบุญคุณใครเลย เขาช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ บางคนจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า ฉันเคยช่วยคุณมาหรือเปล่า เอาฉันเคยช่วยคุณมาก่อนเหรอ แล้วเขาจะไม่คิดอยากจะได้อะไรตอบแทน แต่พี่เป็นคนที่มีความกตัญญูในใจพี่มีไง พี่เป็นคนมีคุณธรรมไง พี่เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องเขาเขามีบุญคุณกับฉันจริงๆอ่ะ ฉันต้องตอบแทน แต่ถ้าเขาคิดแบบนักลงทุน พี่จะคิดแบบนี้มันไม่ได้ จะบอกว่าคนที่มีบุญคุณกับคนจริงๆอ่ะ เขาจะไม่เรียกร้องบุญคุณกับใครเลย ให้นึกถึงพ่อแม่ดิ พ่อแม่ทำให้กับลูกเนี่ย พ่อแม่จะไม่นึกถึงบุญมานั่งเรียกร้องบุญคุณให้กับลูก เพราะว่าตั้งใจทำ หรือใครก็ตามที่ช่วยเหลือคนจริงๆ เขาจะไม่มานั่งนับหรอกว่าฉันทำให้เธอไปเท่าไหร่ ไม่มานั่งเรียกพี่ว่าเป็นควาย ไม่มานั่งบอกว่าเขาช่วยเหลือพี่มากเท่าไหร่ พี่มีชีวิตดีเพราะอะไร เขาควรจะแฮปปี้กับพี่ด้วยซ้ำที่เห็นพี่มีชีวิตที่ดี ดังนั้นหลายคนนะอย่าติดกับกับสิ่งนี้ เพราะบางคนที่เป็นนักลงทุน มักจะเอาคำนี้มาเป็นข้อ distort ก็คือมาเป็นข้อบิดเบือน มาทำให้คุณรู้สึกผิด มาทำให้คุณรู้สึกแย่นะ ถ้าเขาดีจริงๆ เขาจะไม่ทวงบุญคุณใครเลย เขาจะเห็นว่าพี่แฮปปี้ เขาดีใจด้วยที่เอาพี่มาจากบ้านนอกอะทำให้พี่มีความสุข ทำให้พี่สามารถมีเงินและเลี้ยงลูกได้ สิ่งสำคัญที่หนูอยากจะบอกพี่เลยก็คือ ที่เขาด่าพี่ว่า มึงมันโง่ มึงเป็นควาย มึงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกู ลองออกไปดูสักตั้งไหมล่ะ ออกจาก comfort zone ดูว่า พี่ไม่เป็นควาย พี่อยู่ได้ถ้าไม่มีมัน ลองโชว์ให้มันดูสักนิดหนึ่ง แล้วพี่จะค้นพบว่าสิ่งที่พี่ทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะคนเรามีสิทธิ์มีความสุขในชีวิตของตัวเอง และพี่จะขอบคุณตัวพี่เองด้วยซ้ำที่ฉันหมดกรรมกับมันแล้ว แล้วไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยเขาจะอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีเรา ถ้าทุกวันนี้มันไปแชทกับอีเด็กผู้หญิงที่โน่นที่นั่นที่นี่ได้ เขาเตรียมจะถีบพี่อยู่แล้ว เพียงแต่ยังเอาเรื่องนี้มากักพี่ไว้ให้พี่รู้สึกผิดและไปไหนไม่ได้นะคะ ดังนั้นตั้งสติและตัดสินใจว่าเรามีสิทธิ์จะมีความสุขไหม ณ วันนี้พี่อายุแค่ห้าสิบนิดๆ ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครก็ได้ที่ดีกว่านี้นะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ เจอกันอาทิตย์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ